สวัสดีครับยามมื้อแลงเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่แปดนะครับ ตรงกับวันพุธนะครับ เดือนมกราคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ช่วงนี้ก็ ยามมื้อแลงนะครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงแลงเนาะครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ กำลังดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวจังคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่าวจังก็ พามา วางสายน้ำหยดนะครับ เพื่อที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวเหนียวนะครับอยู่นานะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงไปสวนนะครับ สวนฝรั่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นมื้ออื่นนะครับ จะได้ไป ตัดหญ้านะครับ สวนฝรั่ง เราก็จะไปไล่ เล็มนะครับห่อนะครับ ลูกใดพอเป็นตะห่อนะครับ มื้อนี้ผมก็ มาอยู่นามืดมือนะครับ มาวางระบบน้ำนะครับ เพื่อที่หยอดข้าวโพดนะครับ นี่ผมก็นั่งพักเมื่อยนะครับ ก็เพิ่งวางแล้วนะครับ แต่ได้อยู่ประมาณสองชุดนะครับ แต่อีกจัก สองสามมื้อก็สิมาหยอดนะครับ มื้อนี้ผมก็สิพา ชมนะครับบ่อที่ ขุดไว้นะครับ แล้วก็ระบบน้ำ ผมใส่แบบใดนะครับ ไปครับ ไปชมกันครับ ระบบน้ำที่ผมวางไว้นะครับ เป็นระบบน้ำ หยดนะครับ มันก็จะมีท่อเมนนะครับ ก็คือ ท่อหน้าสองนะครับ สีฟ้าอยู่ผมครับ มองไกลๆนี่ก็จะเป็น น้ำหยดนะครับ นี่ยังไม่ได้ปล่อยน้ำนะครับ แต่ว่า ร้องแล้วครับ น้ำไหลออกดีอยู่ครับ ระยะห่างของสายน้ำหยดที่ผม วางนะครับ ประมาณยี่สิบเซนนะครับ ผมก็ยีใส่ ระยะห่างของการปลูกข้าวโพดนะครับยี่สิบเซนนะครับ ทั้งหมดนี่หนึ่งไร่นะครับนี่ ที่ผมวางไว้นี่นะครับ ไปดอดหยอดได้อยู่ประมาณสองชุดก้อนครับ นะครับ ร่องที่ผมเอาไว้นี่คือเพื่อเพื่อฝนนะครับหรือว่าเพื่อเวลาเขาเจ้าปล่อยน้ำมานะครับ มันไหลลงนะครับ มันก็จะไหลลงร่องนี่ครับ ถ้าผมบ่เฮ็ดเลยนะครับ เวลาน้ำเข้านานะครับข้าวโพดมันก็สิล่มนะครับ มันก็จะยืนต้นตายแล้วครับ นี่ครับ บางชุดก็ห้าแถวนะครับ บางชุดก็สี่แถวนะครับ นี่ครับ ท่อเมนก็เป็นห้าสองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้วางนะครับ เดี๋ยวหยอดสองชุดนั่นนะครับ ให้ข้าวโพดมันงอกไล่กันมาเนาะนะครับก็สิมาวางระบบน้ำทั้งนี้เนาะครับ นี่ครับฝั่งทั้งนี้ก็ยังไม่ได้วางสายนะครับ เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ไอ้เฮ็ดทยอยต้มขายไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็สิบ่ได้ส่งดอกครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดหลายมันก็ขายบ่ทันก็ยังว่าแหละครับ อ่าค่อยปลูกไปครับ ต้มหมดก็รออีกอาทิตย์หนึงก็ต้มอีกนะครับ มื้อนี้ก็สิได้หดข้าวโพดนำแล้วครับมื้อนี้ข้าวโพดอยู่พุ่นแหล้วครับ บนฝั่งทางบุญครับ เพราะว่าผมหดไปแล้วสองมื้อนะครับ มื้อนี้ก็มื้อที่สามเดี๋ยวก็จะไปหดอีกนะครับ เพราะช่วงนี้แดดแดดมันแรงนะครับสายๆมาแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่นะครับ นี่ก็แยกนี่นะครับ ระบบน้ำเฮ็ดวาล์วไว้สองอันนะครับ ปิดเปิดนะครับ ไปทั้งพุ่นก็เปิดนะครับ แล้วก็ปิดฝั่งนี้ไว้นะครับ สูบที่ผมใส่นะครับ ก็เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เครื่องหาแรงนะครับ อนาคตก็ที่ว่าที่ซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็รองบประมาณก่อนเนาะครับค่อยเฮ็ดไปเนาะครับ นี่ครับ ระบบน้ำเนาะครับ ก็ใส่เครื่องสูบนะครับ น้ำก็ยังหลายอยู่นะครับ ฟางที่เอากองไว้นี่ก็คือ ยังบ่ได้ปลูกฝรั่งเนาะครับ ตอนแรกผมว่าสิเอามาปลูกฝรั่งนะครับ แล้วก็กบต้นเขานะครับเนี่ยผมสิพายางชมนะครับบ่อที่ผมขุดไว้เนาะครับ แล้ว ด้านนี้นะครับ ผมให้ รถไถนะครับ เพิ่นดันเป็นคูนะครับ เพื่อที่จะเอาฝรั่งนะครับ หงเป่าสือนะครับมาปลูกนะครับขยายพันธุ์นะครับ พันธุ์กับตอนเองนะครับอยู่สวนก็ยิมาขยาย ปลูก แล้วก็ยิมาวางระบบน้ำไม้นะครับ นะครับคู คูก็อยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบเกือบสามเมตรนะครับ ก็สูงอยู่ครับบอกเพิ่นยกสูงไว้ครับ แล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับทุกร่องเลยครับ ให้น้ำมัน ไปได้ทุกช่องนะครับ นะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ อันที่ปลูกฝรั่งนี่ก็อยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ รวมกับขุดบ่อน้ำนะครับ นี่ครับบ่อมันก็เป็นลูกรูปตัวเอลนะครับน้ำก็ บ่ใสดอกครับเพราะว่ามันเพิ่งลงนะครับน้ำผม ช่วงนี้ก็ยัง บรรยากาศยังบ่สวยนะครับเพราะว่า ของทุกอย่างเพิ่งเริ่มใหม่นะครับ ยังบ่ได้ปลูก ก็รอไปอีกจักปีนะครับสองปีเดี๋ยวก็เห็นนะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เดี๋ยวก็เห็นต้นฝรั่งนะครับ ขึ้น เอาละครับบัดนี้ผมก็ยิติดเครื่องสูบนะครับ เพื่อที่ไป หดข้าวโพดฟังทั้งพุ่นนะครับ พอบ่ได้หดมาสองมือแล้วนะครับ มีเสียงดังเนี่ยเด้อครับ น้ำบ่ขึ้นครับ <laughs> เกิดปัญหาแล้วครับ อากาศมันเข้านะครับ มันกรอกน้ำไม่นะครับ เวลาดับเครื่องแล้วก็ น้ำมันไหลกลับคืนนะครับ ที่อากาศมันเข้า ก็บ่ยากดอกครับเครื่องแบบนี้เฮ็ดง่ายๆนึงครับ ครับมาแล้วครับน้ำ เดี๋ยวไปพาไปเมืองทั้งบุญนะครับบัดนี้ ไปครับย่างไปน้ำกันเนาะครับ โอ้น้ำรั่วด้วยครับนี่ เห็นบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนเนาะครับ สั้นน้ำมันไปบ่ถึงหรอกครับ ครับแก้ไขแล้วนะครับก็เอาสายยางนะครับ มัดนะครับ เอาถุงพลาสติก มัดไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายยางมัด ไปครับไป บางทีนะครับ ท่อผมไม่ได้ฝังดินไว้นะครับ เวลา แดดแห้งๆนะครับ น้ำมันบ่มีอยู่ในท่อนะครับ มันก็งอ โก่งไปนะครับ เพราะท่อที่ซื้อมานะครับ เพราะว่ามันเกรดเกรดบ่ได้มาตรฐานปานใดนะครับ มันบ่แม่น ท่อประปาที่ว่าหนาๆนะครับ นี่มันเป็นท่อเกษตรนะครับ ตัวก็บ่มีปัญหานะครับ เฮาก็ ใส่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ หายางมามัดเอาครับ เดี๋ยวน้ำมันซึมมันออกนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมว่าสิ ใส่สาย พี อี นะครับ พอคำนวณเบื้องแล้วนะครับ สองร้อยเมตรนะครับ ขดหนึ่ง ตกอยู่ประมาณเกือบหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมซื้อท่อมานี่บ่ถึงหมื่นนะครับ ก็อยู่ประมาณหกพันเนาะ มันก็ต่างกันนะครับ ขอให้น้ำมันมาสะดวกนะครับ ตรงใดเราเห็นมันหัวมัน ซึมออกเราก็ หาอย่างในรถนะครับ มามัด แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ มันก็บ่ได้ เสียหายปานใดนะครับ นะครับ นี่ผมติดมามันก็ หดนะครับหดต้นฝรั่งไว้นะครับนี่ ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสิปิดวาล์ว สีแดงตรงนั้นนะครับ เพื่อที่ไปรดข้าวโพดนะครับ เพราะฝรั่งผมรดไปแล้วนะครับ นี่ผมก็พามาหดข้าวโพดนำกันเนาะครับมื้อนี้ เมื่อหน้าดินมันแห้งหมดแล้วครับ สามมือหดเลยครับ เพิ่งฉีดยาหนอนไป สามมือที่เลี้ยวนะครับจักอยู่บ่บุ โออยู่เดี๋ยวก็จะมาฉีดซ้ำเลยครับ นี่ครับวาล์วผมปิดไว้อยู่ครับนี่ นี่ก็เปิด ให้น้ำมันไปนะครับ ข้าวโพดหน่อยมันกำลังงอก นะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดทุกทุกสายเลยครับ แล้วก็ไปปิด ระบบหัวสปริงเกอร์ไว้นะครับ แห้งหมดเลยครับเบิ่ง ปุ๋ยยังบ่ละลายเลยครับนี่ สงสัยผมต้องได้มาฉีดยาหนอนอีกนะครับ เมืองเรามัน ตรงที่บ่อยู่นะครับ มันได้ลงมันก็ ลงคักเลยครับ เพราะว่า ผมปลูกอยู่ผู้เดียวเนาะครับข้าวโพด <laughs> พระเจ้าบ่ปลูกกันเลยครับพระเจ้าปล่อยให้ ที่นามันรกร้างซื่อๆครับ เพิ่นบ่เฮ็ด เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ด มึงครับใบเขียวงามนะครับ มึงครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ แทงน้ำนี่ผมบ่ได้ใส่เลยครับ เอาไว้ใส่ ฉีดยาอย่างเดียวนะครับ แต่ก็สิพาไปปิดวาล์วนะครับ เพื่อให้แรงดันน้ำมัน มาตรงสายน้ำหยดครับ ก็ยี หดไว้จัก ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ส่วนใหญ่มัน ชุ่มๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดช่วงนี้มันมันแห้งนะครับกลางวัน ถ้าตอนเช้าก็หนาวนะครับน้ำค้างลง พอก็มีหัวเนี่ยนะครับเอายางเลยครับมัดไปก่อนนะครับแก้ไขไปก่อน พอทอผมบ่ได้ติดเก่านะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้าเวลาเรา ถอดเก็บหรือว่า เฮ็ดนาเนาะครับ เพื่อ เก็บขึ้นบ้านนะครับ มันก็หยิถอดง่ายนะครับถ้าติดกาวแล้วก็ เก็บยากนะครับ รื้อออกยาก อันนี้ ถ้าเก็บก็คือเอาค้อนนะครับ ตอกออกนะครับมันก็ออกแล้วบางทีก็หมุนซ้ายหมุนขวาก็ออกแล้วนะครับ ถ้าติดกาวอ่ะเขาต้องตัดนะครับหรือเอาไฟล้นนะครับถึงจะออก แต่ เดี๋ยวไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็หยิบปิดเครื่องนะครับขึ้นบ้านก่อนนะครับ นี่ก็หาโมงกว่านะครับอยู่เครื่องแล้ว ก็มื้ออื่นก็ไว้ ผมสิพาไปเฮ็ดอันใดก็คอยติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ ช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ พ่อครับบ้าวจังนะครับพาเฮ็ดพาทำนะครับ การเกษตรนะครับ ก็ ฝากนะครับกดไลค์ครับกด ซับสไครบ์นะครับกดแชร์ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ้าวจังนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามแล้วครับหรือกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ